ก็จะเป็น ธีมในชุดนะคะ ของที่นะคะ แล้วก็จะมีขบวน รีไซเคิลนะคะของสีแดงนะคะ ค่ะเหนื่อยยังไงก็ยิ้มด้วยนะคะโบกมือให้กับ น้องๆด้านอาจารย์นะคะและก็แขกผู้มีเกียรตินะคะทำความเคารพนะคะค่ะป้ายทรายทองเกมนะคะก็นำโดยคุณครูกนกพัฒน์สุขอินนะคะและคุณครูสุ สุชัญญาสุวรรณแพทย์ค่ะ นะคะและก็ตามมาด้วยนะคะธีมของงานของเรานะคะก็คือร่วมสร้างสรรค์สังคมนิยมความเป็นไทยใส่ใจกีฬาเพื่อพัฒนาเยาวชนนะคะ ป้ายโรงเรียนของเรานะคะก็คือ นะคะก็จะเป็นนะคะคุณครูอากิดะนะคะ ค่ะนะคะขาดไม่ได้ค่ะดรัมเมเยอร์โรงเรียนนะคะคุณหน้าคุณตาใครกันบ้างนะคะเราลองดูนะคะก็นำโดยคุณครูอดุลนะคะ คุณครูอนัทชัยสุวรรณและคุณครูพีรมานยาโกค่ะ ช้าๆหน่อยนะคะลูกทีละส่วนนะคะค่ะ นำธงโรงเรียนของเรานะผู้ถือธงคือคุณครูพลกิจนวรัตน์นะคะและคุณครู คุณครูสุจิรานะคะคุณครูสุจิรานะคะ เรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะผู้ปกครองเรามีเต็นท์ให้นะคะเชิญเลยค่ะนะคะเชิญนั่งด้านในได้เลยค่ะเรามีเต็นท์มีเก้าอี้ไว้ให้แล้วนะคะ ค่ะปรบมือต้อนรับวงดุริยางค์โรงเรียนเทศบาลสี่บ้านทรายทองนะคะ ตามมาด้วยสีแดงนะคะตามมาด้วยสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นธีมของร่วมสร้างสรรค์สังคมนะคะเราร่วมกันนะคะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและนำเรื่องราวของรีไซเคิลนะคะมาทำเป็นแฟชั่นให้นักเรียนได้สวมใส่ในวันนี้
ราเนีย
ค่ะนะคะพร้อมเพรียงกันทำความเคารพท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ค่ะสีแดงของเรานะคะผู้ถือป้ายคือนางสาวนูรุนาตาชาสะอิ ธงสีเด็กชายธันวาแก้วสองเมือง นะคะคทากรนายฟาอิมานเสง นางสาวแวอาซิมแวอาหลีนางสาวธัญลักษณ์ลักสุวรรณนางสาวนัวซิกินวาภานางสาวอันบักคาริมดาโอและนายทันธราธรเจอาแวค่ะ ค่ะเรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านนะคะเรียนเชิญค่ะเรายังมีเก้าอี้ที่นั่งว่างด้านหลังก็นั่งได้เลยนะคะแล้วก็มีน้ำบริการให้นะคะท่านยกมือได้เลยนะคะต้องการรับน้ำนะคะเดินมาเหนื่อยๆส่งกำลังใจให้ลูกๆตั้งแต่ศาลเจ้าแม่มาแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังเป็นการโชว์นะคะคทากรของสีแดงนะคะปรบมือให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกๆตั้งใจที่ได้มาร่วมกันโชว์ในแถวขบวนเต้นตามไปด้วยได้เลยลูกอ่าผ่อนคลายนะคะเราสามารถที่เดินมาละละยกยกค่ะแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายนะคะขยับแข้งขยับขาสายเอวยกแขนไปมาอ่านะคะตามจังหวะของวงดุริยางค์เราได้นะคะ สวยงามค่ะนะคะสีแดงผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูสีต่อไปนะคะ ค่ะปล่อยสีต่อไปต่อมาได้เลยนะคะ น้องอนุบาลเข้ามาได้เลยนะคะลูกน้องอนุบาลคะ ค่ะนะคะในชุดแฟนซีของสีแดงก็จะเป็นเรื่องของการร่วมสร้างสรรค์สังคมนะคะก็คือการร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการนำรีไซเคิลนะคะมา ประยุกต์ตกแต่งเป็นแฟนซีเครื่องแต่งกายของนักเรียนนะคะตามด้วยลูกๆเชียร์ลีดเดอร์นะคะ โบกไม้โบกมือยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะหันหน้ามาดูหน้าแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พ่อแม่เราที่มาเป็นกำลังใจลูกอ่านะคะโบกมือสวัสดีทักทายกับแขกผู้มีเกียรติได้นะคะ ค่ะขบวนต่อไปที่ท่านได้รับชมนะก็คือขบวนในโครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาหรือ To be number one นั่นเองนะคะซึ่งนำป้ายรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและเชิญชวนให้ ออกกำลังกายนะคะต้านภัยยาเสพติดนะคะ ร่วมหยุดยั้งสิ่งเสพติดในสังคมนะคะ ตามมาด้วยน้องสีแดงค่ะอนุบาลตัวน้อยๆยิ้มด้วยโบกมือสวยๆค่ะ อาหันมาดูหน่อยลูกโอ้ใครมาดูเราบ้างนะคะตื่นมาแต่งหน้าแต่งตากันตั้งแต่ตีสามตีสี่เนาะเก่งมากเยี่ยมมากเลยค่ะ นะคะ ทุกคนทุกสีตั้งใจที่จะจะได้สวยงามนะคะวันนี้เราต้องจัดเต็มนะคะ น้องอนุบาลหลบเข้าที่ร่มก่อนได้นะคะ นะคะน้องอนุบาลคุณครูมาหลบข้างเต็นท์ผู้ปกครองนี้ก็ได้นะคะ อ่านะคะไม่ต้องให้น้องไปยืนตากแดดในช่วงของพิธีการได้นะคะ คุณครูนำนักเรียนหลบที่ร่มได้นะคะตรงด้านข้าง เต็นท์ผู้ปกครองจะมีที่ร่มอยู่นะคะผู้ปกครองเรียนเชิญเลยค่ะผู้ปกครองคะเรียนเชิญอ๋อเขาอยากจะส่งกำลังใจค่ะผอ.อยากจะดูลูกๆเข้าสนามก่อนนะคะ ค่ะระหว่างที่รอขบวนอยู่นะคะคุณครูขออนุญาตได้แนะนำแขกผู้มีเกียรติผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ได้มาร่วมส่งกำลังใจให้ทรายทอง เกมในวันนี้นะคะท่านแรกเลยนะคะท่านแรกเลยท่านนายกสุชาดาพันนรานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุไหงโกลกค่ะ
ไลฟ์ไลฟ์ ไลฟ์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  จะขึ้นมาไหม ลองเปิดดิขึ้นมาไหม
ค่ะนะคะร้อยตำรวจตรีเสกสรรดูลาแมตัวแทนสภ.
ง่ายเหรอ กาเวลาอะไรอะไรเฟรมไหม
สุไหงโกลกค่ะ
ลองลองดูเฟซ ขึ้นไหม
ค่ะท่านที่สามนะคะท่านพลตำรวจตรีเรวัตตั้งพุทธินะคะ
มันไม่เป็นไรอันนี้ ไม่ ตาตา กาเวชื่อชื่อเว
หน่วยเฉพาะกิจตำรวจนราธิวาสเก้าสามค่ะ
ตาตาเดี๋ยวตาไม่มี ตาไม่มีอ่าหรือว่าขึ้นแบบไหน
ท่านต่อไปค่ะท่านไพรัตน์บินมามะรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุไหงโกลก
โอเคไหม แชร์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 
ท่านต่อไปนะคะ
เต็มเต็มรายงานด้วยเลยขณะ
อ่า
คุณสมโภชเจนพานิชพงษ์เลขานุการนายกค่ะ
นี้
อ่านะครับเราเรียนโบเซ
ค่ะต่อไปค่ะ คุณณรงค์นิคมพัฒน์นะคะปลัดเทศบาลเมืองสุไหงโกลกค่ะนะคะหนุ่มหล่อของเทศบาลสุไหงโกลกของเราค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะนะคะ
อ่านะครับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
คุณชูชีพสัมพันธ์รองปลัดเทศบาลเมืองสุไหงโกลกค่ะ
ตอนนี้เป็น
นะคะหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งนะคะค่ะต่อไปค่ะท่านผอ.
ขบวนพาเหรดของโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านทรายทองนะครับ
อิสมาแอยูนุผอ.กองสวัสดิการซึ่งเราจะรู้จักกันดีที่สุดกับโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านทรายทองและชุมชนชุมชนของเรานะคะ ค่ะต่อไปนะคะผู้บริหารสถานศึกษาของเราตัวแทนที่มาในวันนี้นะคะผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งว่าที่ประ ขอโทษค่ะว่าที่ร้อยตรีประกรณ์คำกองค่ะผอ.โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสุดหล่อไม่ยอมใครเหมือนกันนะคะ ท่านผอ.อันเพนจริงจิตผอ.โรงเรียนเทศบาลสองค่ะ อ๋อ อ๋อยังไม่มานะคะนะคะขออภัยนะคะและรองศิลนาถแสงสุวรรณนะคะตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลสามวิมุตตายนวิทยาค่ะ ท่านต่อไปค่ะนายณัฐเชษฐ์มานะสุวรรณหัวหน้าฝ่ายปกครองค่ะพิเชษสุดหล่อของเราตอนนี้ขบวนสีเขียวมาแล้วนะคะนำด้วยน้องๆอนุบาลนะคะขบวนสีเขียวของเรานะคะก็จะเป็นธีมของ นะคะเป็นขบวนของพหุวัฒนธรรมยังมาไม่ถึงนะคะแต่ดรัมเมเยอร์ของเรานะคะมีใครบ้างนะคะเราได้รับความอนุเคราะห์นะคะวงโยธวาทิตจากโรงเรียนมัธยมสุไหงโกลกนะคะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ คทากรของสีเขียวนะคะ นางสาวยุราวตียะปานะคะถือป้ายค่ะขออภัยค่ะนะคะ นักเรียนทำความเคารพแขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะท่านประธานเต็นท่านประธานหันหน้าสวยๆมาให้ท่านประธานดูนะคะ ค่ะถือป้ายนะคะนางสาวยุราวตีปาธงศรีเด็กชายรีสวันแวยูโซ นะคะ ไม้คทานายฮามิซันยูโซ นางสาวณัฐิตาหนูแก้ว นางสาวนูรอยฮันบินฮามะ เด็กหญิงนูซาฟิกะยูโซและหญิงโนซีฮัมสัมมาแอค่ะ มาแล้วนะคะติมของ นะคะนิยมความเป็นไทยหรือการพหุวัฒนธรรมเราอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะทั้งสังคมพุทธมุสลิมจีนนะคะก็เป็นขบวนของอ่าการพิธีมงคลสมรสทางบ้านเรานะคะ ค่ะระหว่างรอสีเขียวนะคะระหว่างรอสีเขียวนะคะขออนุญาตได้แนะนำรายชื่อของคณะกรรมการสถานศึกษาที่นะคะท่านได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะคุณอินทศักดิ์หวังมีค่ะท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านทรายทองค่ะนะคะคุณพี่นิตยาไข่มุกค่ะผู้แทนศิษย์เก่านะคะคุณครูนิตยาของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็คุณแม่คอริยออูเซงนะคะเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะท่านก็มาเป็นกำลังใจกับทุกกิจกรรมของเรานะคะคุณปัญญาเรืองการค่ะพี่อู๊ดนะคะให้การสนับสนุนและความอนุเคราะห์โรงเรียนมาโดยตลอดและคุณยาปิยนาราค่ะพี่ยาศึกษา อดีตศึกษานิเทศนะคะเทศบาลเมืองสุไหงโกลกของเรานะคะ สีเขียวค่ะ สีเขียวค่ะเป็นธีมของ ความใส่ใจสุขภาพนะคะเรื่องของการกินดีอยู่ดีนะคะแล้วก็การออกกำลังกายการป้องกันโรคต่างๆนะคะซึ่งเป็นเรื่องของความดูแลและใส่ใจเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะคะ ค่ะนะคะ วงดุริยางค์ที่นำขบวนสีเขียวของเรานะคะก็มาจากโรงเรียนเทศบาลสามนะคะมุกตายนนะคะขอขอบพระคุณยิ่งเลยนะคะ นะคะเราก็โรงเรียนในเครือข่ายด้วยกันร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุกกิจกรรมนะคะ นะคะการส้วมที่ถูกสุขลักษณะการดูแลสุขภาพสุขภาพดีสร้างชีวีอย่างสดใสนะคะแล้วก็การดูแลรวมไปถึงการทำ อี เอ็ม ดูแลการใช้นะคะสื่อที่เป็นธรรมชาติในบ้านของเรานะคะ ค่ะลูกๆมือนิ่งหันหน้าหาคณะกรรมการโบกมือสวัสดีทักทายกับแขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะพ่อแม่นะคะก็อุตส่าห์มาให้กำลังใจลูกหลานของเราในวันนี้นะคะมาด้วยการนะคะรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกนะซึ่งตอนนี้มากันหลายโรคมากนะไม่ว่าจะเป็นโควิดไข้หวัดใหญ่และไข้เลือดออกนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะซึ่งมา เพิ่มเติมนะคะ ค่ะนะคะท่านรองพาขวัญเมืองสาครนะคะรองปลัดเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะคะยินดีต้อนรับท่านนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีแวะมานะให้กำลังใจสักแป๊บหนึ่งเราก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะรีบได้ดำเนินการ เปิดพิธีนะคะเพื่อให้นักเรียนได้ก็จะได้ดำเนินการแข่งขันกีฬาต่อไปค่ะ ค่ะนะคะขอต้อนรับอีกท่านหนึ่งนะคะท่านผอสำนักการศึกษานะคะผอสิริวัลปัดศรีค่ะนะคะยินดีต้อนรับค่ะผอปุ๋ยมาแล้วนะคะผอจันเพนจริงจิตนะคะผอโรงเรียนเทศบาลสองบ้านตันหยงมะลิค่ะ ค่ะนะคะท่านต่อไปนะคะที่มาเพิ่มเติมขออนุญาตแนะนำนะคะผอศิวัชยาปาลาลาลักษ์นะคะผอส่วนส่งเสริมการศึกษาค่ะ
ลาลา
นะคะผอสุมีนาหลีหนุดนะคะผอส่วนบริหารการศึกษา
Live. I am live. ฮัลโหลสวัสดีครับ ไหวไหมครับ
ค่ะต่อไปเรียนเชิญอาจารย์เชษฐานะคะดำเนินการ
ร้อนไหมคะ
ในส่วนของพิธีเปิดต่อไปค่ะ
ร้อนนะคะ
อ่านะครับตอนนี้นะครับอ่า นักกีฬานะครับได้ทางมาถึงสนามอะไรครับก็จะเป็นอ่าพิธีเปิดนะครับ ทั้งหมด ไป หัน เตรียมตัวเคารพธงชาติ
รวมและเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยคนไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคง
คงไว้ได้ทั้งมวล
ด้วย
ด้วยใจล้วนหมายรักสมัคร สังคม แต่ถึงรบไม่คลา เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี เกือบสุขราชเป็นชาติ เฉลิมประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ยังอยู่ในท่าตรงนะครับ จนกว่าจะผูก เชือกเสร็จนะครับ